สวัสดีจ้า พี่ๆ จ้า มื้อนี้สาวไทยสิมาหาเห็ด ลูกค้าสั่งเห็ด ลูกค้าสั่งเห็ด ก็เลยมาเอาให้เพิ่นจักคราว บ่รู้ว่ามันสิมีบ่เนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่ามันมีบ่เนาะ ย่างหาเห็ด อาจจะมีมือสั่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะทางมาหาเห็ด จวด จวดพี่น้อง จวด เป็นตามีบ่สู คือมืดแล้ว เห็ดหยังน้อนั่น อุ้ย เห็ดอะไร เห็ดอะไร สาวไทยขออนุญาตโดดเข้าป่ากันเด้อ นี่ พอแล้ว เก็บตัวค่ะ ไปต่อ โอ้ย อึบ แอบเก็บยากอยู่เด้ แอบเก็บยาก แอบเก็บยาก โอ้ย ระเบิง นี่แหม โอ้ย ขาด โอ้ย ระเบิงขาเห็ดขานี่ เก็บยากแหม เบิ่งแหน่ เพิ่นเกิด เฮ้ย อย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เก็บยากคัก แล้วเบิ่งแหน่สู เก็บยากเป็นตาหน่ายเห็ดหม่องนี้ โอ้ย พี่ๆ จ๋า ให้ภาพมันบรรยาย บ่เว้าหลายยายห่างเด้อ บ่เว้าหลายยายห่าง เก็บเอาบัดนี้ เบิ่งขาเห็ดเพิ่นก็ชุ่มๆ ฉ่ำๆ โดนฝน งามหลายพุ้นน่ะ เอ้ย งามบ่มีทีบสิไว้ งามไม่มีทีบจะไว้นะจ๊ะ พุ้นน่ะ เอ้ย เก็บเห็ดมื้อนี้ เก็บแซ่บระดับนางงามเลย หมุนเก็บเอาอยู่คือหยังนี่ ล่ะ มีแต่ขายาวๆ แม่เห็ดแม่ พุ้นเว้ย ไปต่อตัว ย่างต่อ ย่างต่อ ให้ภาพมันบรรยายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เว้าหลายยายห่าง อันนี้เห็ดอีหยังแปลกดี เห็ดอีหยังก็บ่รู้ แดงแจ๋เลย แปลก เห็ดอีหยังบ่รู้ แต่มันก็แปลกดี โอ้ย เห็ด มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ขาออกป่า เก็บ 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 พี่น้องเก็บ หางจะเก็บยากพุ้นน่ะ อย่าปากแฮง อย่าปากแฮง เขาเจ้าสิได้ยิน ดอกเห็ด เอาแดดมาแล้ว โอ้โห ตัวทากตัวนี้ คือน่ากลัว น่ากลัวมาก ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ไปไกลๆ โอ้โห เย้ย ฉัน โอ้ย ตัวทาก หยะแหยง มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้ดอก แต่ว่าบ่อยากให้มันอยู่ใกล้ ขยะแขยงมัน โอ้ย เก็บเห็ดเก็บยากเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิถืกตัวนี้ ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่บ่กล้าเข้าใกล้มันเด้อนี่ บังเอิญใส่ถุงมือก็เลยกล้า ตั้งกล้องก็บ่ได้ พืช อุ้ย น่าขี้กระเดียมไหม แล้วเบิ่งตัวทาก เอ้ย เอ้ย เอาทับเห็ด เอ้ย โอ้ย เก็บใส่ก้อนเนาะบัดนี้ เก็บนี่ก่อนดอก เก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ภาพมันบรรยาย เก็บยากเป็นตาหน่าย เก็บเห็ดป่านี่ โอ้ย เนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ ได้ให้ลูกค้า พอให้ลูกค้าบ่เนาะ โอ้ย ยุงก็หลาย ไปเบิ่งดอกเห็ด เก็บแซ่บๆ แซ่บๆ จวดๆ ไปเลยจ้า ลูกค้าสาวไทยบ่มักเห็ดดอกใหญ่เด้ เขาเจ้ามักเห็ดดอกน้อยๆ เพิ่นว่ามันกินแซ่บ มันบ่มีน้ำว่าซั่นว่า แต่ว่าตอนนี้น่ะมีแน่น้ำ เพราะว่าฝนตกใส่ เอาเริ่มมืดมาแล้วบาดนี้ เบิ่งทางนี้ก็มีอีก ฝนตกถืกเพิ่นก็ขึ้นบัดนี้ พุ้นน่ะ ปี้เอาอยู่ในอันป่าหญ้าแหม จะมันเก็บยากหลาย มึงนี่ ในป่าหญ้า พุ้นน่ะ ตีเอาในป่าหญ้าเลยนะ นี่ ตีเอา เสียงเขาเจ้าพาหมามาย่างบ่ ฮ้องเฮงฮ้องเฮงอยู่ ไปต่อ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ อันนี้แฮงโพดโพ เอ้ย เน่าเบิด เอ้ย อุ้ย อ่อนซ้อนพุ้นน่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เก็บเห็ดผู้เดียวอัน มันซ่านำ มันตีเอาอยู่ในนี่ล่ะ ซ่านำมาตีเอาอยู่อัน เขาเอิ้นหยังก่อ ใต้หญ้านี่แหม เปื่อยเบิดเห็ดกระไดเพิ่นถืกน้ำฝน ยุงกะเจาะ โอ้ ยุงกะเจาะ ยุงกะเจาะ โพดโพบักแตงโมเหิม อุ้ย ละเบิ่ง โอ้ย ดอกเห็ดพุ้นน่ะ เอาไต่หญ้าก็เข้ากัน โอ้ย แล้วเบิ่งนี่ ดอกเห็ด เอาไปผึ่งจั่งค่อยสิ เอาไปผึ่ง แล้วก็จั่งค่อย เอิ้นอิหยังอะ จั่งค่อยทำความสะอาด จั่งค่อยมาปัดฝุ่นออก เบิ่งแหน่ เบิ่งเอาพุ้นน่ะ ซูมมึงกันนะ ซูมบ่ได้อีก โอ้ เอ้า เหยียบ เหยียบสะมัวบ่ลงป่านี่เนาะ เหยียบสะมัว เหยียบสะมัวไปป่าอื่น บ่เป็นตาเอา ดอกเพิ่นอันนี้ เออ ซุมนี้กำลังขึ้นตะมุตะมิพุ้นน่ะ เก็บจ้า โอ้ย มีดก็บ่ได้เอามา ยุงก็เจาะ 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 โอ้แม่เจ้า อุ้ย ตายแล้วพุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยเห็ดพุ้นน่ะ อุ้ย สั่น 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 พ้อเห็ด พ้อเห็ด อุ้ย พุ้นน่ะ เป็นสายเลย เป็นสายเลย พี้อีก โอ้โห พี้อีก ป๊าด โอ้ย ตาย โอ้ย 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 เฮ็ดจั่งใดสิเก็บเหลือหั่นนี่ ว้าย อีแม่ข่อยเอ้ย สมน้ำหน้าเจ้าของเลยบาดนี้ เป็นได พอบ่เนาะกะตา นี่มันนี่ พุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยเห็ด อุ้ย เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาต แม่งหยังไต่ๆแขน โอ้โห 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 เห็ดนะจ๊ะ เห็ดนะจ๊ะ ป๊าด เอาไหวบ่นี่ สิบ่ค่ำมืดเปิดตาก่อนซะดือ สิได้ฟ้าวเก็บเห็ดตั๊วพี่น้องเอ้ย ข่อยแม่ข่อย พี่น้อง โอ้ย ตาย โอ้ย พี่ๆเอ้ย สาวไทยก็สิบ่ได้ขอลาพี่น้องซะดือ แหม เห็ดแหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ สาวไทยสิขออนุญาต ใส่ละย้อนแสงบ่ เก็บเห็ดก่อนเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย ผู้ละย้อนแสง ขอโทษขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเลิฟกดคอมเมนต์มาหาสาวไทยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนสาดเก็บเห็ด เก็บเห็ดต้องสาวไทยก็สิขอลาไปคลิปนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ก็สิขอลาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากไว้ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย เก็บเห็ดก่อนเด้อ เก็บเห็ด